ก็ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มารับฟัง ครับ เลขเด็ดต่อ จากที่ทิ้งช่วงไปสักครู่ฮะติดธุระก็เลยไม่ได้ลงให้สมาชิกได้ดูกัน นะครับมาดูต่อในคลิปนี้ นะครับเป็น สูตรสองตัวล่าง สองตัวบนนะครับมาให้ สมาชิกได้พิจารณานะครับ รับฟังแล้วก็รับชมเป็นแนวทางกันนะครับ กับ สูตรนี้ กดอื่นนะครับฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะช่อง เลขเด็ดแอดต่อนะครับเลขเด็ดแอดต่อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับนะครับสำหรับใน ตรงนี้นะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ฟังคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลาง แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมนะฮะ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงสถิติจากการคำนวณย้อนหลัง โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงวดแรกฮะงวดแรกนะครับ สูตรนะครับมา จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบล่างหน่วยล่างบวกแปดคงที่ ผลลัพธ์มานะครับนะ สูตรที่สองนะครับสูตรหลักหน่วยจะใช้หลักสิบบน นะครับบวกกันสองครั้ง หน่วยล่างบวกกันสองครั้งมาบวกเป็นตัวเลขนะครับ สูตรที่หนึ่งครับแปดไปบวกห้าเป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสาม บวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้สามนะครับ สูตรที่สองครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกศูนย์อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ ได้สิบสี่บวกที่ได้ห้านะครับ จับคู่นะครับ ก็จะได้นะครับเก้าสี่ เก้าห้า สามสี่ สามห้า นะครับ ผลที่ได้ครับ สามตัวบนนะครับ ชุดบนได้ที่เก้าสี่ครับ ผลรางวัลได้นะครับบนได้แปดเก้าสี่สองตัวล่างได้ห้าสี่นะครับเก้าสี่ มาที่ชุดบนนะครับเก้าสี่ อ่ะเป็น งวดแรกนะครับที่เราได้กัน ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของงวดที่สอง นะครับ งวดที่สองนะ งวดที่สองนะครับ แปดไปบวกห้านะครับ เป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกสี่ เป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดไปบวกหกนะครับเป็นยี่สิบสามบวกสี่ของที่ได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองฮะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดไปบวกแปดนะครับ สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกบวกหนึ่งที่ได้เจ็ดนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะจับคู่นะครับ ได้สี่ชุดคู่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับสมาชิก อ่ะมาดูครับคู่แรก สามหกครับ สามเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดครับ มาดูผลรางวัลนะครับที่ได้เช็คผลรางวัลนะครับที่ได้ สามตัวบนครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนาะห้าหกสามสองตัวแรกสามสอง ก็เข้าที่ชุดบนนะครับ เข้าที่ชุดบนสามหก เข้าตัวกลับนะครับนะ เป็นงวดที่สอง นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับในงวดที่สามกันนะครับ ในงวดที่สามนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่ไปบวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้า สิบเก้าไปบวกหก อ่า สักครู่ นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะ อันนี้จะใช้ตัวเดียวนะครับ แอดมาร์คเพิ่มฮะ <laughs> มันต้องเป็นตัวเดียวเนาะหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับเจ็ดไปบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสองได้ สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวก สี่นะครับเป็นสองนะ นะครับ หลักหน่วยนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็น สิบหกบวกหนึ่งที่ได้เจ็ด จับคู่ชุดนะครับได้ที่
ชาวไร่ชาวนาชาวสวนรับรองไม่ผิดหวังครับ
แปดหก
ใช้บริการได้เลยนะครับหน่วยศูนย์บริการจำหน่ายเครื่องมือ
แปดเจ็ด สองหก สองเจ็ด ผลรางวัลนะครับเช็คผลรางวัล อ่ะ ได้แปดเจ็ดนะครับมาที่แปดเจ็ดนะครับ หกแปดเจ็ดสองตัวล่างได้สามหกนะครับเข้าที่บนนะครับเป็นงวดที่สาม มาดูในงวดที่สี่นะครับ หกบวกสามเป็นเก้านะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้า บวกหกเป็นสิบห้านะครับสิบห้าไปบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสี่ที่ได้ห้านะครับ ส่วนที่สองครับแปดบวกแปดได้สิบหก นะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็น สิบแปดบวกหนึ่งที่ได้เก้านะครับสี่คู่ด้วยกันอ่ะมาดูคู่แรก จับคู่ครับก็จะเป็นนะฮะ หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งเก้านะครับ ห้าแปด ห้าเก้า นะครับห้าแปดและห้าเก้าเอามาเช็คผลรางวัลนะครับที่ได้ สามตัวท้ายได้สองสองเจ็ดสองตัวล่างได้แปดห้า อ่ะมาตัวกลับนะครับ ห้าแปด อ่ะสูตรนี้เข้าที่ ล่างนะฮะ สูตรนี้บน อ่ะอันนี้ล่างกลับนะครับ อันนี้บนกลับ นะครับอันนี้ เข้าบนตรงๆนะครับนะ ผ่านไปนะครับได้ที่ สี่งวดด้วยกันนะครับมาดูในงวดที่ห้านะครับ สองบวกแปดได้สิบ สิบไปบวกห้าได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่ง นะครับบวกสี่คงที่ได้ห้า สูตรหลักสิบนะครับสูตรหลักหน่วย สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่ไปบวกสิบ ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้ห้า ชนกันอยู่ที่ห้าเนี่ยสมาชิกนะ จับคู่ครับ สี่ชุดคู่ด้วยกันนะครับสมาชิก ก็จะมีในส่วนของ หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งห้า ห้าสี่ ห้าห้านะครับ ได้มาสี่คู่ด้วยกันนะครับพิจารณากันดู นะครับ เอาไปเป็นแนวทางครับถูกใจคู่ไหนก็นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นะครับในวันที่สอง นะครับพคนะครับหกแปด นะครับฝากพิจารณา รับฟังรับชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ โชคดีครับ